อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถือชิ้นนี้มาสะดุ้งเฮือกเลยโอ้โหยังกระท่อนแขนเอาเอาวันนี้แหละมาโดนแน่นอน
ปลาอินทรีชิ้นแบบ เท่าแขนคือทอดแบบโอ้โหกรอบๆกรึบๆดูดิ ใส่นี้ มาขอชำแหละปลาอินทรีก่อนปลาอินทรี โอ้โหตัวใหญ่ๆดูดิ ดูเนื้อดูความขาวของเนื้อ โอ้โหทั้งซีกทั้งแท่ง ราดน้ำปลา เยิ้มๆไม่ต้องเผ็ดก็เด็ดได้มางับเลย เป็นมาก
มาระยองซีฟู้ดจัดเต็มนะฮะร้านนี้คือร้านตะลอน Sea ความเก๋ร้านนี้คือ เป็นอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่มากและข้างในก็เป็นครัวที่ใหญ่มากไม่แพ้กันเพราะมีสิบหกเตามาร้านนี้มีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายไปดูที่ไหนครับไป ไปเลย โอ้โห อันนี้คือโคตรทะเลป่ะฮะใช่ไหม ใส่ไข่อะไรแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะของเราครับของเราของเรา ลงจานมาเรามาเริ่มเลยตะลอน Sea นะฮะร้านนี้อาหารทะเลในอู่ซ่อมรถอร่อยซ้ำๆเพราะว่าจำสูตรได้
ปลาหนาๆ ทอดกรอบๆโอ้โห ดูดิดูความขาว เนี่ยดูควันที่ขึ้นอยู่ โอ้โห เวลากินนะฮะ เขามีน้ำปลามาให้ราด ราดฉ่ำๆเลย ข้อแรกคือมันอร่อยข้อสองคือคลายร้อน ถึงไหลถึงเอื้อกเลยลุยเลย ยังลุยไม่ได้ ยังลุยไม่ได้ถ้าลุยตอนนี้ขิดแน่นอนอ่านได้แล้วแหละมาลองดู อือหือ อือโอ้ มา กะเพราโคตรทะเล แล้วเพิ่มท็อปปิ้งเป็นนี่ ไข่ปลาอินทรีเข้าไป อืมบีบเข้าหน้าไข่ปลาหมึกด้วย มาเลยลุยเลย อืม โอ้ อันนี้รอยยี่นะเยอะนะ ลุยเลย อืม แกงส้ม ไข่ปลา ริวกิวนะฮะ แล้วก็ไข่ปลาอินทรี ลุยเลย อืม แกงส้มชอบที่ชอบเลย เปรี้ยวไม่ติดหวาน แจ๋วว่าได้เคี้ยว มาระยองตะลอน Sea ร้านนี้ อร่อย ถูกสุดสดๆไม่ผิดหวังแน่นอน โคตรเฉียว